หูแหลกจัดแหลกจัด
เออทำไมมันแหลกจังวะ
เออหน่วงเลยฮะเมื่อกี้อะไร
โอ้โห
เลย
เฉยงง
อันไหนกระหนกมันขายไปแล้วไงเห็นตัวมันวิ่งเล่นอยู่
ไอ้เหี้ยยิงยิงแล้ว damage ไม่ขึ้น
มันกระตุกอ่ะ
นี่แน่
ไอ้เหี้ยไอ้ตีตายวะ
เอา
แอนปั้นตั้งนานไม่ได้
ไอ้แค่ผมตีใครไม่ได้เลยเว้ย
หน่วง
เออคนเยอะแค่ไหนก็วิ่งเข้าบ้านเหมือนเดิม
เอ้าแหมปกติ
damage ไม่ออกว่ะเหี้ยมันยืนนิ่ง
อืม damage ไม่ออก
อุ้ยถอน
โอ้
มันเหมือนอยู่ดีมันก็พุ่งมา
ใช่เหมือน
เออมันกระตุกอะ
เหมือนมันกระตุกกระตุกเป็นช่วงๆใช่ไหมดีม
แอบไม้ธรรมดาเลยพี่
ดีเลยอะดิ
เฮ้ยตีไม่ขึ้น damage ด้วย
เฮ้ย
อุ้ยแข็งสวย
เหี้ยแข็งไม่มีใครช่วยเลย
เดี๋ยวเย็นดีโอ้โหสะท้อนอืมว่ามันกระตุกกว่าเล่นยากกว่า
พยายามทำใจ
เฮือ
มึงอะไรบัง
เตะไม่โดนกระโดดตะโกนแต่หนึ่ง
โอ้
ห้าสิบกว่าคนมันไปไหนหมดวะประมาณนี้
อยู่ในบ้านพี่ไม่ต้องหาหรอก
ไปอยู่
ก็ยังดีวะดีกว่ามันวิ่งมาแจก หรือว่ายืนแจกในบ้านวะเนี่ย
โอ้โหพี่ดูมันก็ถล่มเข้าบ้านเราซะขนาดนั้น
มานมันไม่มีใครปลูกเปลี่ยนแบบนี้บ้างอะ
แล้ว
กระตุกจัดใจแม่
เออผมเล่นไม่ได้เลยวะตายไปซะไอ้สัตว์
โอ้ยหูกว่าจะพิษ
เอา
ตายไปซะสองมาเฟืองใจแค่ในละเกม
เปลือง
ยิงไปนี่ไม่ได้แต้มเลยเนี่ยกระตุก
เออสะท้อนยากิอีกแซ่
อ่าแล้วผมก็ตามตามพี่ไป อู้ในบ้านเราจริงเราอยู่ในบ้านเราก็ได้นะมันวิ่งมาให้เอง
เฮือ
ปั้นมันปั้นมันหนวดจัด
โอ้ยสี่สิบสองสี่สิบสองสี่สิบสอง
เลศ
ตายไปซะไอ้หลาม
แดงกับพริบนะพิษ
ตัวละครู่
เหมือนเลือดผมเหลือสามสามห้าวะเอาสหาย
แดงกระพริบเอาหมอบอกนะจ้า
ไปดูจอหมอ
เล่นไม่ได้ครับสกอร์มาผมใช้ไม่ได้
แหลกกัน
มันกระตุกอ่ะมันมันมันวาร์ปอ่ะ
ดีละนี่ปรับเฟรมสิบห้าเล่นได้ปกติ
ผมปรับยี่สิบ
ปิดไปเลยพี่
ไม่ต้องปรับยี่สิบเลย
ปรับยี่สิบเอ็ดก็ได้
ไม่ทำไมต้องปรับยี่สิบเอ็ด
เอายี่สิบสองก็ได้
ทำไมต้องยี่สิบสองอ่ะ
เออครัวออกแล้วไม่ปรับแล้ว
เออ
เลยพี่อย่าให้มีครั้งที่สาม
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เห็น damage ไม่ขึ้นไม่ขึ้นหลบด้วยนะ
แข่งรถถังแข่งไกลมาก
รถถัง
เยี่ยแม่งถึกจัง
ไม่โดน ขนาดมันไม่ได้ปั้นนั้นเนี่ยคะแนนยังไม่ห่างเลย
โอ้โหพี่ไม่ต้องห่วงเลยไก่เราเยอะมาก
เออ
อภิมหาโคตรตลาไก่
อยากเป็นมารเข้าไปบอมบ้านเลยวะ
นุย
มันถ้าต่ำกว่ายี่สิบตัวก็สอบตกอ่ะวันเนี้ย
ร้อยปีแต่ก็
ครับหมอจุ่มบ้านเรา
อยู่ข้างพี่นนท์ดีกว่าปลอดภัย
หลามตาย
อ้าว
ไม่ไม่ปลอดภัยแล้วพี่เอ้ยปลอดภัยแต่ไม่ได้
ปลอดภัยอะไรล่ะ
กูตาย โอเค ไอ้เหี้ยหลังไม่ตีกู
ที่หลับไปไปปั๊มแล้ว
เออมันมันไปแล้วว่ะ
ไม่ได้
โอ้แม่งวิ่งเข้าแต่บ้าน
เฮ้ยสามสองไม่ตาย
ไม่มีท่าวิ่งโว้ย
ตีเอาข้างกับตีเอาข้างก่อนตีเอาข้างแล้วก็วิ่งเลยครับ
สหายหมดแล้วเหรอวะ
ไอ้พวกลงคลิปเนี่ยตีแต่หมอไม่เขินเลย
ไม่วิ่ง
ไม่เขินพี่เขาอาชีพเขา
เฮ้ยผมกดวิ่งไม่ได้ จบละ
เออ
วิ่งไงกู
อะไรวะน่ะ
ใช่ไหม
อะไรวะน่ะวับไปวับมาอะไรวะน่ะ
เฮ้ยอ๋อตีไวหมดหน่วงจัดเลยครับ
ไอ้สอง
เมื่อไหร่เกมมันออปติไมซ์วะ
โจ
ปันว่างนะปันว่างนะ
เฮ้ยคะแนนมันนำเราแล้วเนี่ย
นำนานละ
ไม่แปลกนะพี่
โอ้ตีไม่ไปเลย
บอมที่นี่เซียนหกไม่ใช่เซียนห้า
โอ้
นี่นะโอ้แทงไม่เข้า
อดีตผมพลิกกันพลิกกัน
โอ้กำลังจะเดินหมอเลย
โอ้ยแม่งกด skill ไม่ออก
เฮ้ยแก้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 
อยู่ไหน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 
ต้องละแก้แก้เองละ
อย่าตื่นเต้นพี่อย่าตื่นเต้น
ยืนเป็นร้อย ถามอยู่ไหน
ไม่เห็นครับ
กูโดนอะไร
ที่รับไม่ได้ได้ตาย
กูเตะตายสักตัวได้ไหมโอ้
ผมบอกแล้วพี่หันไกล
โอ้โหห้าหมื่นสี่
ตีไม่ตายหรอก
เอ้ยข้างหมดนะ
ตาย
แดงหมดแดงหมด
อย่าตีหมอกูรักษาหมอผมไว้พี่แกมได้ละ
ไอ้เหี้ยน่าจะตีเต่ามาเฟืองว่ะ
สวยหลังตาย
ตีนินเฉย
นี่แน่อีอี
เออคลิกปุ๊บสะท้อนปั๊บ
ไอ้เหี้ยแดงลืมเปลี่ยนคุม
อ่ะโดนพิษเจ็ดพันตาย
แนะนำอยู่นำอยู่กลับมาน
แล้วคุต้องตายแหละ
แล้วแล้วเราไปนำมันตอนไหนวะ
ไม่รู้ไปปันเมื่อกี้ไงนุ้ย
เกิดหมอดิเกิดหมอดิ
สรุปกนกไม่ขายตัวแล้วเหรอ
ยังไม่ตายเลย
ตัวขยะงั้นเหี้ย
ขายขายไม่ออกอ๋อเอ้ยบ้านมันทำแดงกันอยู่ในบ้านนะใครจะไปทะลวงไหม
คิรินคิรินจะดีเร็วคิริน
ครับพี่เฟรมเดี๋ยวผมเป็นผู้พิทักษ์
โอ้น่าเกลียดจังอะเนี่ย
พี่จะไม่ตายถ้าอยู่ข้างผม
อ๋อบวกสิบสองอ่ะแล้วก็โดนฟาดตาย
แข็งไอ้เหี้ยแข็งไกลด้วย
ว่าตีไม่ตายเลยวะ
อู้มีทวนอยู่ในบ้านพี่มีทวนอยู่ในบ้าน
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ไก่วิ่งเข้าบ้านเยอะเลยพี่อ้าวยิงหมอกูระยะพระชิตไม่โดน
สิบสอง
สองไอ้ดี
วิ่งมาเถอะตายห้าหมด
กำลังปรับตัวอยู่
ำสลาคุไอ้เหี้ยสามหมื่นสองไม่ตาย
นะ
อ่าบ้านจะเดิน
เหี้ยโดนเตะหมื่นเดียวตายสภาพ
อะไรพ่อมึงสั่งมาไงไอ้เหี้ยร้อยสี่
โอ้เย็นหมดเลย
พี่ผมติดพิษแปดพันตาย
ตายดิ
พี่นนท์ไม่แก้ผมพี่นนท์
บังไม่เอาผมมาเอาด้วยก็ได้
ไม่เอาอะไรเอาหมดแล้ว
ไม่ข้างหลังโอ้สะท้อนไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย
แทงถึงไอ้สัตว์
เอ้ยวิ่งกันไปไหนกัน
เฮ้ยตีดิ
นอกบ้าง
เอาวิ่งมาหลาม
ไม่ตีเลย
อีโม
โอ้นิ่งเกินไปกระหนกไอ้สัตว์
อีกแน่ตบหน้าไปสี่หมื่นห้าหมื่น
วะ
ดี
ตายแล้ววิ่ง
ยิงหมอไปสองสามหมื่นไม่ตาย
พี่เกมแช่มัน
กำลังไล่อยู่กำลังจะตาย
โดนบอลไปเลย
แก้ตัวเอง
อามอามยิงอามยิงสกิล
ตัวไหนพี่
โอ้โหพี่ตัวที่สองแกนี่แกนี่แกนี่ไอ้สัตว์
ไม่ไม่
ไอ้เหี้ยไอ้หลามก็ตายแล้วนะ
อ้าวตีหมอกูไม่โดนตีหมอกูไม่โดนอ่ะโดนแล้ว
หนอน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 
อ่ะแดงหมดดีกว่า
โอ้ขึ้นเสียงออกกูยอมไม่ได้เหี้ย
หมอหน่อยหมอหน่อยหมอหน่อยแดงท้าย
นี่แจ็ค
ค้างว่ะ
เออเมื่อกี้กระตุกอ่ะ
ใช่
ค้างมาเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้เหมือนกระยุกกระตุกไปช่วง
อ่าเกิดมาตาย
แดงเบิดแดงเบิด
มึงไม่ดิ่งข้างล่างเอาเหี้ยกระดอนไปทีวะ
ปรับมายังไงวะปรับมาสักกากเลย
มาตอนนี้วะ
มันอัปเดตอะไรความปลอดภัยอะไรนั่น
เช้าเห็น
อ๋อ
สุ่มได้อะไรเด็ก
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ได้คุณบอกอะไรเมื่อเช้า
อ่าครับบ้านเลขหนึ่งเก้าทับหกหนึ่ง
ได้เดิมๆพี่นนท์ได้มาสอง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปครับแป๊บนึงครับ
ได้มาสองตัว
สุ่มไปเยอะไหม
เต็งมาได้แทน
พอได้
คืนทุนไหมพี่ดิม
ไม่คืน
ใครตีกูวะ
พี่ดีมาพอกเอาพอกมาตัวดิ
เฮ้ยไม่มีลูกแก้วแม่งเลยเพิ่งเห็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนกำลังวงกำลังวอมาพูดอะไรไม่
โอ้
ไม่วอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยนี่เราจะแพ้เพราะพี่มาอีกแล้วเหรอพี่
ทันแน่ทันแน่
หยอกหยอก
สัตว์กูว่าแล้วมึงไม่ทันหรอกคนอย่างมึงเนี่ย
อ่าค้างกูค้างกูผิดอันนี้ไม่ติดด้วย
ปันกูอยู่ไหน
ยากีไอซาด
หนีไปไหนอ่ะ
โอ้
ดีดมันกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ดีดมันกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ปันสี่นะ
ทำไมพอกูไม่วอลพี่ดีมี
โอ้ย
ระวัง
เฮ้ยโอ้โห
เกมเกมที่มันดิ
โอ้ยแม่เดินออกเดินออกพอดีเลยสัตว์หมอเกิด
แกอยู่ไปเกมที่มัน
อดผมก็อดผมอด
เหี้ยอะไรในบ้านเต็มเลย
อ้าวกูไม่ตายนะหลาม
วิ่งเข้าบ้านหมด
มึงเกิด
ไอ้หลามมันหิวเขาจนตัวตายเลยวันนี้อีโมใส่มันสนุกเลย
โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยเยอะแยะไปหมดเลย
นี่แน่
ได้ได้
ตอนตะคูนี่ห้าวไอ้เหี้ยวิ่งมาพิษเพิดไม่ดูเลยสัตว์
กะลีจ๋าพี่มาแล้วลูกกะลี
ไอ้ทัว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 
กะลีจ๋าพี่มาแล้วลูก
อ้าวหลามไม่มาแล้วเหรอ
ควายมา
กูกูอยากจะเล่นกับหลามสักหน่อย
ผมเองอ่ะบิงไม่ไป
มาที่ยากิไอ้สัตว์
อย่าดีกู
โอ้ถ้ากูได้ปั่นอีกรอบหนึ่งนะ
ไม่
โดนคู่
กูไม่อยากแก้เฮียไวสืบพันธุ์ปล่อยเฮียหลามติดตายไปเถอะ
เฮ้ย
คิรินโหดว่ะ
อ้าวบัฟหลุดยากิบัฟหลุด
โอ้หลังแอนปายากีครับเป็นเป็นแบบนี้ อ้าว
ตายไปหลาม
โง่เอ้ยหิวกูเกินไปแล้ว
โอ้โห
ยอดหน้าไอ้
เหี้ยสาม
สวยแล้วพวก
เมื่อกี้แข่งสวยจัดแต่ไม่รู้ใครแข่ง
อ่ะกูรอยิงหมอไอ้หลามเลย
อามหลังไอ้อามหลังไอ้อามหลังไอ้สัตว์
ยิงแล้วไม่โดน
มึงหันไปยิงใครอยู่ไม่รู้ทีแรกอ่ะ
ยิงหมอพี่หมอไอ้หลามอ่ะ
แกหรือว่าไอ้เหี้ย
โอ้เก้าหมื่นแปด
พี่ตูนรอเลยเดี๋ยวไอ้หลามมาโอ้โหเกตโคตรแก้พี่เป็น
ไอ้อะ
อร่อยไหมเก่งร้านร้านเนี่ย
เออไม่ฟิตไม่ฟิตเออแข่งแบบนี้
โอ้โห มาอย่างนี้
อ้าว
มาอย่างนี้
สิบสอง
สี่ร้อยปี
มาอย่างนี้
เห็นไหมเนี่ยทุกวันเต็มเลยนะ
อร่อยเอออร่อย
เออคือ
โอ้โหอาหารเหลืออะไรวะเนี่ย
ติดอสร
จะผ่านกำแพงทวนไปไหน
วู้วู้วู้ข้างนอกหมอเยอะ
โถเข้าไปแล้วมันโถเข้าไปแล้วโถเข้าไปแล้ว
โอ้โหยี่ช้างว่ะแม่งจังหวะนี้
สะท้อน
แก้ของไม่ทันตายไปนะ
มาอย่างนี้
ยากีจ้า
ไอ้เหี้ยยิงร้อยสี่ไปเจ็ดหมื่นไม่ตาย
มาหลังกันเข้ามา
ไอ้บัง
โอ้โห
ไหล
แกอย่างนี้
ไหวมึงเข้ามากันไอ้สัตว์
ปิดได้แล้วนะมาโคอ่ะปิดได้แล้ว
โอ้โหสะท้อน
เห็นนะใครโดนสีตำลึงอ่ะ
สะท้อน
เห็นนะ
สี่ตะลึงพันตั้ง
เย้ย
กี่วีวะสมมติ
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
พี่พีทหมุนไว้พี่พีทหมุนไว้หมุนไว้เออ
จบซะแล้ว
วายโดนแสงทำดีตายโง่ชิบหายเลยหลาม
สี่ตะลึงพันตั้ง
อ่ะ
ไม่พอมือ
ดีแล้ว
ไอ้ยี่ไม่พอมือว่ะ
ไม่พอมือว่ะ
ไม่พอมือด้วยสัตว์
เอาเรื่อง
ไว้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 มีคนอดลงว